สวัสดีครับ
อันนี้ให้ ให้อีหลากินน้ำเลยนะครับ ครับ อันนี้อันนี้ให้อีหลาอุ้งอิงเลย
พี่น้องเอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เออผมเบิ่งคลิปผู้เจ้าตลอดเลย
เอฟ ซีบอจอยชื่อลานางเอง พี่พ่อมาตะวันไหนนี่พ่อ
อ้าว
ผมอยู่บ้าน
ฮะ
บ้านของฉันเนี่ยเอาไปให้ลูกสาว
บ้านแจ๊ดไต่ตำบลขอนแก่นอีพอหยุดนอนบ่
นอนเพิ่นนอนอยู่
แม่จริง
แม่ติงอยู่ในรถ
เนี่ยจริงดิ
เพิ่นเอาอันผลไม้บ่
F เอฟ ซี อันเนี้ยมายาม
นะครับโอ้ยเบิ่งตลอดเมื่อคืนก็นอนเบิ่งอยู่ตลอดเบิดมือ
นี่พี่พ่อได้เบิ่งเพิ่นเล่นเกมมันขามัดกันวันนึงหั่น
อะไรครับ
พ่อการใช้เกมให้พ่อยุทธแม่ติงไอ้แม่ติงปิดตาตีหม้อนึงหั่นสากกระเบือไปเบิ่งนะ
ครับผมครับผม
เอาพ่อ นั่งนั่งเนี่ยแม่ติงเพิ่นอยู่เทิงรถอยู่
ที่พออยู่เรานอนเรานอน
เราคุยโทรศัพท์
ผมผมมาเห็นแล้วนางกินเขาอยู่ผมขี่รถผ่านอยู่
อืม
มีแห้งมีแห้ง
นี่พ่อฝากไอ้ลูกสาว
มีหมอนวดบ่แท้นี่
คือได้ยินข่าวว่าถึงเลขหาหกหมื่นหมด
โอ้ยข้อยก็ถึก
อื มรางวัลที่ห้า
ป้าด
อีพ่ออัน
ก็ได้ใส่
ฝากบักม่วงให้อีหลานำตินี่
รัดกุกเลยไหม
แม่น
เบิ่งโดนไปเบิ่งอีหลาเฮา
โอ้ยเบิ่งตาไปสมัครน้ำอีพ่อโจแต่ใส่สุดขาว
เสื้อขาวเกงดำ
แม่นก็ก็ก็แม่
อืม
คือร้องเพลงแสงตะเวนจ่า
เออ
เบิ่งเบิ่งแต่พูดละวะ
เออ
มันเป็นยังไงคือออกมาได้เองเนี่ยถามเนี่ย
บ้านจังไดออกบ่ได้เลยมาคักก็
เบิ่งตลอดเลย
คัก ซ้ำกันกับอันคนบ้านเฮาซื้อเลขนี่แหล้วแม่นบ่
ครับ
เออวันนี้อัน
เมื่อคืนมาแต่ใส่มาแต่พ้นท้องบ่
บ่เมื่อคืนอยู่อัน
ว่าใส่
อยู่อัน
โกสุมครับ
โอ
โกสุม้ บ้านอัน
โกสุมโกสุม
โกสุมอีพ่อ
บ้านดอนกอย
มาจากกิโลนี่
อันนี้ผมมายำ
เดินทางไกลบ่
น่ะเห็นบ่
พ่อกับแม่อยู่บ้านเชียนไต่ตำบลขอนแก่นเฮานี่เป็นออกไปนี่ประมาณสองโลนี่แหละว่าแปลเมียอยู่บ้านขอนนลังพุ่น
สองโล ลงลัง
เออครับบ้านขอนนลังออกไปเส้นไปเส้นสุวรรณภูมิพุ่นล่ะ
ลงลังใส่
น่ะ
ครับ
อืม
เออ
มาแม่ติ้งสวัสดีครับ
แม่ติ้งสวัสดีครับเอาหัวมาฝาก
เอฟซีเพิ่นเอาของมาฝาก
พี่พ่อยุทธด้วย
พ่อเรานอนกัน
ครับบักม่วงปิดเอาอยู่ต้นเพิ่งออกมาแต่ว่าบ่มีแก้วเด้อ
แดดกำลัง แจวมาเป็นตา
ผมพยายามผู้เฒ่าสิดอกอ้าวขอบคุณครับถ้าเดี๋ยวหากินง่วงแก้ง่วง
ตำใส่ปลาตำใส่ปลาแดก
เนี่ย ตำกินกับข้าวไหมเป็นตาแซ่บให้
งาน ย้ำย้ำหน่อย
อืม
กินตำตำ
เอา
ๆเออมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
กินไหม วันนี้พ่อทำของหวานกินของหวานเด้อ
มื้อนี้ผมบ่ได้ไปไปเฮ็ดงานก็เลยมาแวะอยากมาอีดอกมื้อแลงแต่ว่าค้าหลาน
แดงข้าหลาน
เลี้ยงหลานสองคน
เบิ่งคลิปพอกันใช้เบิ่งคลิปนี่จ้ะ
แม่นแต่ว่าผมสิเบิ่งคลิปคือเก่าล่ะ
อืมมื้อนึงนี่ตื่นขึ้นต้องบ่ายก่อนแม่นบ่
แม่น ว้ายพาหลานนอนแล้วต้องออกมานอนทางนอกต้องเบิ่งตลอด
บ่ถ้าถ้าสมมุติว่าห้ามห้ามให้เบิ่งคลิปนี่ถ้าเพิ่นมีกฎห้ามนี่คิดว่าอดได้บ่
โอ้ยอด
เอาเอาโอเคเดี๋ยวจะไม่ได้แค่นี้
อดบ่ได้
เท
มัน
สันหามขึ้นไปเบิ่งแต่คลิปก็เขา
เอา
เท
ไล่ไล่มาคือคือเขา
เทเออถ้าห้าม
เบิ่งแต่ตอน
อีหยังเนาะ
เบิ่งแต่ตอนอีพ่อโจถือกเลขวิทยาการใช้ถือกเลข
อ่า
งวดกับแม่หน่อยถือกเลขจักล้านก็จักแสนก็ตะกี้
อีหยังแน่น่ะ
เออ
เต้นตรงๆเบิ่งมาตลอด
ไหนอีหยัง
นั่น
อุ
โอ
โอ้
้ย
้ยอะไรนี่
ยอดเห็นไหม
มือนี่วางสาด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 
เออไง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 
วางสาดวางสาดหมากฟักทองเออ
เนี่ยพวด โอ้
มา
นี่
มามาจะเอา
เอือเออ
บักเอือ
ไปเท
เออเทหม้อให้เพิ่นบ่
เผาเลยครับเผาเลย
เอาแต่หมอขึ้นบ่แม่
เออหาด้วยท่าเดี๋ยวผมผมกลับก่อนนะกลับ
บักอื้อฟักทองมาตักเอาฟักทอง เอาบ่ทาหมอบ่แม่ ทาหมอก่อนเนี่ย
รอกันกับบ้านหมู่ผมนี่ล่ะ
พอพอการเราเทหมออยู่ โอ้มันมีอีกหมอบ่
เราบ้านเจ็ดเหนือมั้ง
โอ้
บ้านบ้านเจ็ดเหนือยี่รอกันล่ะก็บ้านผมบ้านเจ็ดไต่ ผมเอาวงไม้เพิ่น เพิ่นแวะไปบ้านพัน แม่น
เออ เอฟ ซี เอาของมาฝากครับ
เอาวงวงก็ฝาก
เอา มาฝากเบิดวงเลยแม่นบ่เนี่ย
แล้วแต่ไป
เจ้เออ
แล้วแล้วแต่ไปสิกิน
มาฝากทางวงเอา
พาหลานอยากมาเมืองอยู่
ฮะ
พา
แล้วเจ้าขนของ
เอา พี่แม่มาหาหม่องจองศาสตร์บ่
แม่นที่แม่จะมาจอง
แม่จองศาสตร์บ่แม่
ครับ
นี่จองไปจองไป
เมียเอาอยู่ครับ
เดี๋ยวเมียเอา
ที่เรายังเหลืออยู่นี่แต่ว่าที่เอาเมียบ้านกิน
เอ อ เอาเมียบ้านนำเอาเมียบ้านนำ
แม่นแม่นที่เอาเมียบ้านฝากหมู่อยู่บ้านนำ
อืม อืมอืมอืม เอฟ ซี เอาของมาฝากครับ ฝากอีหลาเอาพ่อเพิ่นว่า ติดคักหาทางออกบ่ได้แล้วว่าซั่น พ่อบอกว่าติดอีหลาคัก เอาพี่น้องมาให้กำลังใจกันนะครับเด้อ งานแรงนี้นะครับ ที่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับตำบลขอนแก่น พาไปเบิ่งคนปูสาด โอ้โหทางลง โอ้โอ้ไอ้ยะ เออ ถ่ายเบิดมือแล้วพ่อเอ้ย <coughs> เอา มุดไปแล้ววะเนี่ย
แต่ประวัติศาสตร์ป้ามาเบิ่งมาล้ำนี่แล้ว
ให้ยังล่ะแม่ประวัติศาสตร์เนี่ยเด้
เออว่ามันอยู่ไกลแต่อยู่ไกลกับว่าไปเยอะเทีย
ประวัติศาสตร์นี่คือเทื่อแรกแม่นบ่
แม่เทื่อแรกที่ได้มาชมค่ะ
ได้เบิ่ง อ่านี่ประวัติศาสตร์นี่
อันนี้ประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่มาดูหมอลำนะคะ
ประวัติศาสตร์เลย
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ อยู่บ้านใดแม่อยู่บ้านใด
อยู่บ้านนี่แหละค่ะ บ้านป้ายัง
อืม
หมู่ที่เก่านี่แหละค่ะ
ตะกี้เพิ่นบ่อั่นบ่ค่อยมีหมอลำวงใหญ่มาซั่นบ่
แม่นค่ะแม่
มีหมอลำ
อืม
นานๆทีครั้งหนึ่ง
ไงอยู่ติดบ้านนั่นก็บ่
บ่ไป
แม่ที่เป็นคำมาล่ะก็
บ่
มันมันได้กินไอ้นั่นแล้วมันก็
บ่
หลับแม่
กินแนวนั้น
เออ
กินแนวหลับง่ายบ่
กินแล้วน่ะหลับไง
บ่บัดนี้บัดนี้มื้อนี้คือได้มาใกล้บ้าน ฮึ
อันนี้อันนี้อยู่บ้านตรงนี้ อันนี้ก็หมอลำอยู่นี่มันกระติดกันเนาะค่ะ
อ๋อ อ๋อว่าแม่นเทิงเป็น เอฟ ซี เบิ่งสาวน้อยเบิ่ง YouTube มาก่อนบ่
ไม่ใช่เอฟ ซีค่ะ เบิ้งเรียงเบิ้งเบิ้งคักเบิ้งคืออัน
ติ
เบิ่งอยู่โทรศัพท์
แต่ว่าหัน เป็นหยังจังบ่มาเบิ้งแบบนี้ ย่านย่านเขาเจ้าขากันเหรอเฮาก็สิ
อืม
เฮาสิ
อืม
เพิ่นบอกให้ไปทางเพิ่น
เออ กำลังสิไล่ไปถามเบิดทุกคนเหรอพ่อเอ้ย
ว้าวเลี้ยงเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ยูทูบนั่นเบิ่งประจำ
เจ้าจะโพสต์ได้เด้อเขาจะบอกสู่ฟัง
เอา
อยู่บ้านป้าบา
มาพ่อ
บอกสู่ฟังเมียว่าจังซี่เท่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมียบอกพอว่าจังซี่ว่าพ่อใหญ่เที่ยงให้เจ้าไปจองหม่องนั่งเด้อว่า <laughs> โอ้นี่ขนาด
อืม อ่า
มองนั่งไว้
มันก็เกินไปโพดกับว่าเที่ยง
มาแต่เมียบอกให้เที่ยง
แมนเมียว่าตอนเที่ยงเด้อ
ก็เลยเลทเลทจักหน่อยติบัน
เลทจังน้อยมาบ่ายสาม
ขออนุญาตเมีย
บ่เมียบอก
ว่า
เมียเมียบอกมาจองที่ไว้
เอาศาสตร์ให้
บ่แม่นเลยขออนุญาตมาบ่ายสามซะเนาะเออสิเออเที่ยงมันโพด
เออเออ มันเกินไปโพด
เพิ่นว่าเที่ยงนั่นเพิ่นว่าเที่ยง
เออ พ่ออยู่บ้านไหน
นี่อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ใกล้ๆเบิ่งอันนี้เขาจะเทื่อแล้วสาวน้อยเบิ่งจักเทื่อไป
มันไปย่างเฮานี่ล่ะ ไปเบิ่งเทื่อหนึ่งกำลังสิเบิ่งอยู่ดีๆพูนเบิ่งอยู่ข้างหลังอยู่บ้าน อยู่ปัดหนองเสียม
เบิ่งสดนี่แม่นบ่
เบิ่งสดแต่ว่าท่านได้เบิ่งเขาว่าพ่อใหญ่กลับบ้านเร็วๆหลานไห้ <laughs> ก็เลยบ่ได้เบิ่ง
อ่า อ่า
ก็เลยเครียดบัด
นี่เลยเลยการสิเป็นเทื่อแรกแต่เบิ่ง YouTube นี่
ครั้งแรก
YouTube เบิ่งทางโทรศัพท์เบิ่งตลอด
เบิ่งตลอด
ดูตลอดก็
YouTube เบิ่งตลอดบ่เคยขาด
อ่านั่น ช่องผู้เพิ่นใส่แว่นอยู่นั่นรู้จักบ่
ซ้ำว่าหนำ ซ้ำว่าหนำ
บ่บ่เห็น
แต่ถ้าว่าการใช้รู้จักบ่
อ่า
อัน
นั่นล่ะพ่อการใช้
นาติการใช้
เออ
เออ
อ่าแล้วการใช้พ่อฮักอีหล่ะ
อันเดียวกันบ่
ของผมมันสอนลงทะเบียน เจ โอ เจ โอ วัน
อ่าอ่า
ที่ไปเรียนโซเชียลกับบอสโจน่ะเจ
เว้าเว้าเรียง
โอ วัน เจ โอ
เออ
เจ โอ หนึ่ง เจ โอสอง
ซ้ำว่าหนำได้เสียเงินเขาเบิ่งก็มี
เต้
แม่นซื้อซื้อ
ซื้อเน็ตนั่นบ่ อ๋อไอ้เวลากลุ่มปิดซื้อ
ซื้อ เขากุ้มกุ้มนี่หยังแม่กุ้มปิดกุ้ม
อ๋อกลุ่มปิด
ว่ามันเฉียดบ่เฉียดหยัง
เปิดนั่นแหม
เอา
กำลังเบิ่งดีๆเขากำลังเปิด วงดีๆนี่ล่ะเขาเดียวพ่อใหญ่
น่ะ
เมียบ้านถอว่าท่านหลานไห้ว่าท่าน
นั่นว่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ก็เลยว่าไห้จังไหนบ่ท่านได้เบิ่งจังแม่น
นี่สวัสดีครับพ่อการครับ
มาจองมาจอง
อ่า
มื้อนี้เลยเครียดมื้อนี้เลย
ที่ค่ะมาจอง
มวนแล้วมวนกรุ๊บแล้วนั่นละ
มานั่งเออ
จองมองใกล้ๆจ้า
ท่านดอกว่าอีพ่อใหญ่
มื้อนี้ กับหลานกับหยังเคลียร์เรียบร้อยแล้วบัดนี้
เออมองนี่ก็ให้ลูกสาวมองนี่ก็ให้ลูกเขยมองนี่ก็หลานอีกสองคน
อืม อื
เออนี่ล่ะพอดี
มสัมปทาน สัมปทานทีแล้วเนาะ
เออ
เอา
โอ
ตอนนี้เพิ่นกำลังจองที่กันอยู่จ้า
้
ครับ
สุดยอดสุดยอด
เอาขอบคุณนี่พ่อ
อ่า
บ่เข้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อช่องสอพิมพ์เข้าไป
เออ
YouTube เฮาล่ะสอเสือออ่างเนี่ยเอาแม่พิมพ์
ยูทูบนั่นบ่
YouTube เฮ็ดช่อง
เอออ่าไม่น้อย
YouTube สอหนุ่มทะเบียนน่ะ
พอเด็กสิได้โพส
มันก็เด้งขึ้นมาโลดล่ะ
สิได้โพสพร้อมกันเขาเห็น
สอเสือโออ่าง
แม่นแล้วก็หนุ่ม
อันนี้สามผืน เดี๋ยวได้ค่ะ
อืม
เออถ้าตัวหัน
จ้า
จะซ่ากันฟ้า
ป๊อดสัตว์อีแม่รอดรอดกลางใต้รถเลยตอนนี้
แมนแมนแมนค่ะ
แมน
เอออย่าว่ามุดไปกลางเด้อ
รอ จังน้อย
ให้รถออกไปก่อนจ้ะ
รถนี่ออกบ่เนี่ย
อ่า
รถ
ออกออกออกบัด
เออเออ
เดี๋ยวได้
ครับบ่เหลือ
แป๊บหนึ่ง
เอาคนลงนะเขาจะได้ปูผา
อืม
โทรศัพท์มันเข่าค่ะ
เน็ตบ่ดีป่ะ
โอ้โอ้เซลไปหัวไป
แจ้วกันม่วนกันครับ เอฟ ซี เฮา
โอ้ยเบาเรียงเอฟซีนี่ยูทูบมาขาดเลยอะ
อาอีหลีกินฮอดอีองหญิงอย่าหาเงินไปถาอุ้งหญิงจักบาทบ่มื้อนี่
อ่ะ หาเงินถ่ายองค์หญิงเนาะครับให้มาไล่องค์หญิงเนาะ
แม่น แต่แม่น
อืม เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official ครับมาฮอดหน้างานแล้วครับ ครับสวัสดีครับ